รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นมถั่วเหลือง ดีน่า
อะไรเหรอตัวนี้จากอะไรมานั้นแหละยี่ห้อนั้นใช่ยี่ห้อนั้นนี่ไม่เคยนมถั่วเหลืองจีน่าตัวนี้ ตัวนี้ขายจีน่าตัวนั้นตัวนี้ ขายตัวนี้ อะไรอ่ะ อะไร ตัวนี้ได้เลยอ่ะ หัวนะ หัวนะอะไร ในความเป็นจริงที่นั้นตอนนี้ ไม่ว่าแล้ว โอ้ยได้ โอ้จัดเลย จานโอ้ยจาน โอ้ดูแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย สถานีตำรวจตอนนี้ แล้ว ประเทศไทย สร้างตรงนี้อะไรครับ บอกไปเลยว่าคืนนี้ ที่มันมีมาทุกลานะ จานึง เดี๋ยวหนูตอนนั้นในนี้นั่นแหละ ใช่ แล้วก็จะมี ไปซื้อสกอตผู้ดำเป็นเล่นรถเสก ตอนนี้ เอามาเยี่ยมก็แล้ว อ่ะพอแล้วเราไป มากินแผงทำไมกินแผง มาไปกินแผงทำไมกินแผง เรียบร้อย ไปแล้วเนี่ย ซื้อนม ซื้อนมถั่วเหลืองจีน่าหาไปด้วยครับมาดิ โอเค ก็ได้ ไปจะพร้อมแล้ว ไป ไปแล้ว ไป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  ไปเลยไปไปเลย ไป เอ้าเจ๊เกิดทำไมอ่ะ วันนั้นตอนนี้ ขอซื้อดีน่านมถั่วเหลืองก็ส่งมาเลยนามาลองดูสิครับลองดูครับ ลองดูสิครับตอนนี้อะไรครับ นั้นนะคน เอาคุยกันอันอาจารย์โอ้ยนั่น พอเรานุ่มเป็นมัน ต้องถั่วเหลืองดีน่าตามาสุขสุขลองดูสิครับตอนนี้ จะเป็นอะไรบ้างครับ อ๋อ ดูอันนี้เดี๋ยวก่อน ดูนี่อะไรกัน วันนี้อะไรครับ อ๋อจะคนดูแล้ว ทีนี้เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวมันต้องเจอ ลองดูครับ ว่าจะเป็นอย่างไร อะไรดี วันนั้นตอนนี้อะไรครับ ตอนนี้อ๋อน้องกันดูแล้วตอนนั้น ไม่ได้อีกแล้ว จริงถ่ายครับตอนนี้ก็ดูด้วยกล้องถ่าย ตอนนี้อะไรครับ ไปดูกล้องถ่าย อันวันนั้นตอนนี้ ไปซื้อนมถั่วเหลืองเตียน่า ไปซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นดังนั้นอะไรกันนี้อะไรครับ สวัสดี เขาจะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยตา ทีนี้ ที่นี่กำลังกระโดด คงไม่ไหวแล้วจะซื้อดีนะก็ เอาใส่ตู้เย็นนะครับ ขอดูครับ ลืม อะไร ไปดูหนังไปดูทีวีช่วยนี้ นะครับ พอดีวันนี้นะครับวันนั้นการดูเรื่องไม่ผมไม่ไปดูไปแล้ว ตอนนี้เราไปแล้วครับดูนะ นะครับโอ้ตอนนี้ ไปด้วยนะ
นมถั่วเหลือง ดีน่า
โง่ขนาดนี้วะเนี่ย